ไปดูบรรยากาศทะเลในหน้าหนาวกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพ่อ 5 ธันวา อากาศหนาวมากนะคะเมื่อเช้า ทะเลหน้าหนาวน้ำใสมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคลื่นไม่แรงเนาะ ตะกอนทรายมันก็เลยไม่ขุ่น น้ำก็เลยใสมากเลย นี่ดูเรือลำนี้สิ สวยมากเลยค่ะ น้ำใสกิ๊กเลย ลานหินขาว จังหวัดระยอง ว้าย คลื่นมาแล้ว แม่รำพึงก็จะมีกระแสน้ำย้อนกลับ ถ้าหากว่ายน้ำก็ต้องระวังเนาะ อย่าลงไปลึกมาก เห็นไหมคะ น้ำเป็นไงมั่ง น้ำใสเปล่า
น้ำใส เงียบสงบ
ใสกิ๊กเลย เหมือนอยู่เกาะเลยนะเนี่ย น้ำใสมาก ค่ะ น้ำใสมากนะ หาดแม่รำพึง เหมือนเราอยู่เกาะเลยนะคะตอนนี้ ทรายเต็มรองเท้าเลยค่ะ เดี๋ยวล้างน้ำทะเลก่อนเนาะ ก็จะมีคนมาตกปลากันด้วยนะ ชึบ เดี๋ยวหันให้ดูปุ๊บ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เราก็จะไปทุ่งโปรงทองกันต่อนะ อันนี้แวะระหว่างทางสามารถเลียบชายหาดมาได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถทุ่งโปรงทองค่ะ เราจะนั่งรถสามล้อเล็กเข้าไปด้านในกันนะคะ ก็เสียค่าที่จอดรถ 20 บาทนะ ขึ้นสามล้อพ่วงข้างนะ คนละเท่าไหร่คะ
คนละ 5 บาทครับ
คนละ 5 บาท ค่ะ ทางเข้านะจะมี นั่งเรือชมธรรมชาติ คนละ50 บาทเป็นเรือใหญ่แบบนี้เลยนะ ทุ่งโปงทอง อยู่ข้างหน้าเราก็จะเป็น
แต่น้ำขึ้นสูงนะวันนี้
ป่าชายเลนต้นกงกลาง วันนี้อากาศดีนะเรามาฤดูหนาวเดือนธันวาคม น้ำขึ้นสูงเลย
เพราะปกติมาน้ำไม่ได้
ใช่ ปกติมามันจะเห็นเป็นชายเลนเป็นดินดำๆอ่ะ อันนี้น้ำเยอะมากเลยนะ ถึงปากน้ำประแสตรงนู้นเลยเนาะ เราก็มาตอนเที่ยงแล้วแต่ว่าอากาศก็ยังไม่ร้อนนะ เดินไปนิดเดียวนะคะก็จะถึงแล้ว ถึงจุดถ่ายรูปทุ่งโปงทอง นี่ค่ะ ใบเหลืองๆพอออกมาก็จะแดดร้อนหน่อย ว้าว ตรงนี้จุดไฮไลท์ ไปถ่ายข้างบนปะ นี่เนาะ มีทางขึ้นไปด้านบน
เดี๋ยวไปขึ้นที่อื่นแล้วก็ค่อยมาที่นี่
เป็นทุ่งโปงทองกว้างเลยนะคะ ตรงนู้นถ้าออกไปก็จะเป็นป่าชายเลนอีก สวยเลยนะคะ สวยไหม ต้องหยุดนิดนึง สวยไหมล่ะ ป้ายทุ่งโปงทองนะคะ ก็ทะลุไป จะเป็นป่าชายเลนอีกฝั่งนึงเนาะ ถ้าเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไกลมาก เราก็จะเดินไปนิดเดียว อ้อ มีทำทางเพิ่ม มีทางเลาะเพิ่มแต่ทางนี้ไม่เคยไปไปปะ
เออมีทางเพิ่มด้วยไม่เคยไป
ลองไปดูทางนี้แล้วกันนะ ทางเลาะป่าชายเลนเพิ่ม มันจะมีปูให้เห็นไหมเนี่ย ไม่น่ามีปู น้ำขึ้นเยอะมากเลย นี่นะคะ ไม้ก็จะมีหักๆเดินก็ดูด้วยนะคะ อาจจะมีตกหลุมได้ สะดุดได้ เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อ๋อ มันสุดแค่ตรงนี้ กว้างเลย กว้าง
มันขยาย
อ๋อ ที่มองมาแล้วเห็น
ใช่เราเห็นคน
คนอยู่ตรงเนี้ยก็ว่าอยู่
มองจากตำแหน่งนู้น มา
มันทะลุตรงนี้เลยนะ
อ่า
อันนี้เป็นจุดเดินมาด้านในนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคน
อ่า
เราอยู่ที่ร้านส้มตำคลองปูนะ มี ส้มตำต่างๆราคาถูกมาก จานละ30เองนะ ถูกมาก ปีกไก่ก็ยังไม่ได้นะคะแป๊บนึงนะคะ
ร้านอะไรนะครับตำจีนครับผม จีนนะครับ
ต้มแซ่บใส่ไข่นะ อันนี้ตำไหลบัว35 บาท ยำปูม้า50น่ากินเลยนะคะ ต้มแซ่บอันนี้60 บาท แล้วก็เหลือปีกไก่อบนะ ปีกไก่อบที่นี่อร่อยมาก อย่างสุดท้ายมาแล้วนะคะ ปีกไก่อบ อันนี้อร่อยมากนะคะน้ำจิ้มก็อร่อย ตำไหลบัวดูสีปลาร้าเข้มข้นมากเลยนะคะ ขอเวลาทานข้าวก่อนเนาะ